อ่ะไหนไหนไหนใส่ใส่
คือมันถ่าย คือคือเราจะถ่ายไหมไว้ทุกคนแล้วประเด็นคือ มันหลุดอ่ะเราเลยแก้ปัญหาเว้ย วอน ดี เจ ไอ นะครับช่วยมาบอกทีว่าไมค์มันติดยังไงให้มันไม่หลุด
ถึงผู้บริหาร
ถึงผู้บริหารเลย ซี อี โอ ด้วย
เขาจะเจอคลิปนี้ไหมก่อน
ใส่ยังไงวะ ไอ้แทนปกติมันติดไงอ่ะ
ติดตรงนี้ดิ
เออวะแทน
เขาบอกจริงๆไมค์ไวเลสต้องติดประมาณ ตรงเนี้ย
ตรงนี้ได้ไหม
เออตรงนั้นแหละเออ
ผมว่าคนเอาเข้าหรือออก อันนี้เข้าหรือออก
เอาเข้าเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเวลาหล่นจะมันจะ safe กว่า
ทำไมมันติดแล้วมันก็
เออ เออย้อยๆหน่อยแต่น่าจะอยู่นะ
โอเคย้อย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน คือเดี๋ยวคืออันนี้ใครเขียนวะมึงมึงมึงตกอังกฤษวะเนี่ย
ไม่ ฮะอันนี้มันตั้งใจหรือเป็นชื่อมัน
มึง ใครก็ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ลูกเปล่าชื่อลูกเปล่า
มันก็ไม่ชื่อลุก
เขาไม่ใช่ชื่อลูกเหรอ
ไม่คือคือมันโง่จริงหรือมันเขียน เอามุก
เขาอุตส่าห์เขียนให้
ไม่ไม่คือมันเอามุกหรืออะไรวะรัก
เขาชื่อลุกเอาอย่างงี้
กูด กูดลุก อันนี้ใครวาดวะ
ไอ้ไทม์
เย็ด เป็นไม่มึงเป็น
อะไรอ่ะอ๋อ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยคืออะไร
เขาเรียกขนแมว
อาหารแมว
แล้วแม่มันเจ็บไหม ใส่ไปไหนวะ
โอ้ย
ฟังไหนไหนไอ้เหี้ย
ฝั่งนี้แหละถูกแล้ว
อ่ะซ้ายหรือขวา
โอ้
ไหนวะอ๋อแล้วงี้เหรอ
มึงไม่เห็นรู้เหรอ
อ๋อไม่
อ่ะแล้วก็ติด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 ตัวไปเลย
ติดตัวไปเลยกูให้มึงเลย
เธอลูกกลัวดู
กล้องอยู่ที่หนึ่งเสียงอยู่กับที่อ่ะแล้วมันก็เอาจริง
เอาดิ
เออเอาเลย
อ้าว
แถวแล้ว
ตัวส่งสัญญาณ ดี เจ ไอ Osmo Audio หนึ่งถูกตัดขาด
ไปปิดเหรอไปกดปิดเหรอ
เมื่อกี้มันสั่น
กูไม่โดนปิดอ่ะไปทำไปทำทำทำขอคำคมหน่อยขอคำคมหน่อย
คำคน คำคน
คำคม มึงถือไม้มึงถือไม้ไว้แล้วขอคำคม
ถืออะไรกูก็ติดอยู่
ไปไปไป
เฮ้ยเจ้าของกล้องคือใครวะ
เอากล้องให้มันเอากล้องให้มัน
เอา อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้คืออัดยังไงอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อัดยังไง
แล้วได้มีการจัดเตรียม
อัดอยู่เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวไว้บริเวณ ด้านล่างได้ดูนะครับ
เชี่ย คนกล้องโคตรฮอร์โมนอ่ะ
นะครับร่วม
ฮอร์โมนจริงฮอร์โมนมากอ่ะมันอัดอยู่จริงเปล่าวะเอออัดจริง ไม่รู้มันยื่นหมูยื่นแมวมา ยิ้ม คิว บ๊ายบายเป็นวิว
กูหารกันสามคน
ไม่เกี่ยว
ซื้อมา
นะครับ
วิมันเอาออกมาได้ด้วยนะแต่เอาออกมา
เราอยู่ที่ประเทศบรูไนอีกแล้วนะคะ โอ้ยเชี่ยโคตรฮอร์โมนเลยอ่ะ
กูต้องการนี้นะคะ
เฮ้ยหล่นมาเป็นพัน วันนี้เราอยู่ประเทศฮอง พวกเราอยากแนะนำอาหารที่แต่กูพูดไปแล้วกี่ล้านรอบก็ไม่รู้ว่าอาหารที่นี่มีเยอะแยะมากมายนอกจาก
กูไปอยู่ในช่องใครบ้างในตอนนี้
เออช่องใครก็ไม่รู้กูก็จะพูดเหมือนเดิมว่าเรามีแมคโดนัลด์ด้วยนะคะ
Yeah and donut
โดนัทเนเธอร์แลนด์ พระมาแล้วอ่ะพนมมือ
วิแสดงว่าเด็กก็ต้องลงมาแล้วเราก็ต้องขึ้นไปแทน
ใช่ สิบโมงค่ะนี่มันกี่โมง สิบโมงเราลงทะเบียน สิบโมงเราเพิ่งจะลงทะเบียน ถ่ายรูปยังไง
ปิดยังไงวะ
เดี๋ยวไอ้เนี่ย
สี่ร้อยห้าร้อยแล้วนะสี่ร้อยกว่าคนอะไรอ่ะเอาเพิ่งเห็นเหรอเพิ่งเห็นเหรอ
ไอ้ลูกที่มาตัดต่อ
ใครเนี่ย
ไอ้
ก็ตายใช่เหรอ ไอ้เชี่ย
แล้วเขาเอารูปนี้จริง
ยูทูบเบอร์เจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้มาจากช่องอะไรครับ
มาจากช่องคุณแทนซ่าครับ
แล้วกล้อง
อ๋อเอาช่องเดียวกันเลยครับช่องเดียวกันเลย
ไอ้เหี้ย
ไปไหนดี
ผมมาจากช่องคอครับ
ห้องนี้มีอินฟราเรดไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มีเหี้ยอะไรล่ะ
มีทำไมวะ
เอาเบอร์ถ่ายตอนคืนนะ
ไปนั่ง
เฮ้ยเอาอีกดีกว่า อร่อยจริง
โคตรอร่อย ไอเอามากินยัง โคตรอร่อย
ลองลอง ไม่บิ๊กถ้าไม่อร่อยกินเฟรนช์ฟรายคู่ไปด้วย
จากนักเรียนต้องใช้พื้นที่ในการทำกิจกรรมครับ
ทำไมอ่ะ
โคตรอร่อย
ได้กลิ่นกระทะออกมา
กินยัง
กินแล้วโคตรอร่อยอ่ะ
ทำไมอ่ะมันทำไมอ่ะ
มันจืดไอ้เหี้ยจืดป่ะ อ่ะมึงลองกินดู อะไรนะ
ไม่กูอาจจะยังไม่หิวนะ
ไม่เราไปกินเราไปกี่โต๊ะเนี่ยสิบคนเหรอใครนั่งด้วยกันบ้าง พวกเรา
ไม่มีใครเอามา
หรือเราต่อโต๊ะสิบคน
นี่นี้อร่อยว่ะนี่ เออถ่ายถ่ายไว้
กิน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 
กินดิไอ้เดี๋ยวกูกินให้ดูอ่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยกรอบจัง
ชิ้นหายากนะเนี่ย
โอ้แต่นี้เคี้ยวไม่ออก
ก็ยังไม่รู้เธอคิดเช่นไร
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
น่ากลัวจัดไอ้เหี้ย
กูจะตกใจหมดไอ้เหี้ย
โคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย ไปนั่งกัน ไปนั่ง
เอาชูดอกไม้ชูดอกไม้
ยืนทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
อ่ะนั่ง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 ลงมา
เคยดู จี ที เอ ป่ะล่ะเฮ้ยเคยเล่นป่ะ
ของข้างในหน่อย ลูกอมค่ะ
อันนึงเหรอ
ใช่อัน
ดูพี่เขาส่งมาผิดอ่ะ
Thank you
แล้ว
เฮ้ยอันนี้อันนี้มี
นี่ไงที่มาลง story private อ่ะ
มีลูกอมทุกอันมั้ยเนี่ย
มีลูกอมทุกอันแต่ว่า
แล้วอันเนี้ย
มันหลุดไปไหนไม่รู้
อันนี้หวยเหรอไอ้ยิ้มไม่เหรอ
ใช่ อันเดียวอันเดียว
ได้ปะ มีใครเล่นบ้างเนี่ย
เข้าดีเข้าดีเอาวีดี
ใครเล่นบ้าง
เอาวีดี
เล่น
ไอเดี๋ยวเอาวีเข้าเอาวีเร็ว
ทางกดจุดให้หน่อยดิ กดจุดให้หน่อยดิ
มันพูดได้ด้วยสั่งสั่งด้วยเสียงได้
กดให้หน่อยไม่ไม่มือกูสกปรกไม่ กดไม่ได้มือสกปรก
ปุ่มไหน
ไม่ปุ่มนี้ข้างล่างอีกอีกนี่ ข้างบน ข้างบน
มันแจกกันกิน
บนอีกบนอีกไม่ใช่บนอีก
อ่าประมาณนี้มานี้ขวาขวาขวา
ขวามึงขวา
ขึ้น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 กดกด
ขวาก็คือขวา
ลารถอ่ะ
จากสามห้าหรือสามสองแกะไม่ออกว่ะ
เออ
เฮ้ยมาเว้ยแกะมั่งเนี่ยไม่น่าได้กินอ่ะวันเนี้ย
ว่าน ว่าน ไอ้ว่าน ว่านว่าน
ห่วยบอกเล่นอะไรตอนนี้วะ
กูจะไปแล้วเนี่ย ผมแล้วนะคะหน้ามันก็จะบานๆรีบเดินมา
เป็นผีเลย
ความสุขมาก เขาจะพูดถึงว่า
สามล้านชิ้นโอ้โห สามล้านชิ้น
อุ้ยอ้วนแล้วอ้วน มันกินโดนัทไปสามล้านชิ้น
กี่แคลอ่ะกี่แคลอ่ะสามล้านชิ้น
ไปโซกิว
ที่ไหน
บิ๊กซีดาวคะนองไปไหม
หายเฮียนะ
ฮะ
กูต้องอยู่ถึงสี่โมงอ่ะโรงเรียน
ตีกลองเหรอ
เส้นเส้นสั่งแกเฮียไอเนี่ย
อ๋อไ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 ปไอไอไม่ตีแล้ว ไอไอบอกก็เนี่ยมันจะบิดมากินโซกิวพวกคุณอ่ะ
กูอยู่ก็ดี เอาถ่ายรูปพี่เขา
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้คือให้เลย
ให้เลยให้สองคนเนี่ยถ่ายถ่ายดีเลย
มา
มาถ่ายด้วยดิมา
อ๋อ
มาเรามาตั้งกล้องกันดีกว่า
อ้าวสวัสดีครับ
อันนี้เขาให้กลับเลยใช่ไหม
ใช่ครับ สวัสดีครับ
ตั้งกล้อง
ได้เวลาเก็บของ
ฮะ ของใคร
ของกูกูคิดอยู่ว่าจะกลับยังไงเนี่ย
กินเลยกินเลยกินเลย
คือปีที่แล้วมึงให้ผลไม้หลากหลายกับหลายหลายคนมารวมกันมาเป็นแตงโมลูกนี้
ท้อเลย
มันโคตรหนักอ่ะมันหนักมากนะเว้ยทุกคน
แบตกำลังจะหมด
ประมาณเกินไป
ของมาแค่นี้
สวัสดีคนดูทั้งแปดหมื่น
สี่พันล้านคน
สี่พันล้านคน เฮ้ยทามค่อยๆเดินเพื่อน ค่อยๆเดิน
จัด
เอ้ยค่อยๆเดิน
นานแล้วอันเป็นชั่วโมง
เฮ้ยไม่รีบดิดวนเดิน
เจอไม่เบื่อใครเลย
ไปถ่ายก่อนดิ bye bye ฮะ bye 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 bye
Baby, I've been craving for your love. Yeah, smooth like silk and I met us heels. Let me be
กี่คนเนี่ย
สอง
ไม่โตมันต้องแยกเป็นสองโตปะ
เชื่อตรงนั้น
แล้วเรามันอ่านอยู่
หายเลยเสียงใครอ่ะ
เออไม่รู้นะเสียง
ไม่รู้
ลงเลยปะล่ะลงเลยก็ได้โอ้โหเดินเดียวยิง
ไปลงไป
ยิง
ถามเถอะไม่บอกกูรู้ว่านี้เดียวแต่ก็ขี้เกียจอ่ะจะลงเลยเหรอ
ลุกเลย
เออ
เอาเข้าไปเหรอ
ไว้ใจด้วยนะ
แล้วกูก็ถือกล้อง
อ่า
วัวหายแล้วมงกินเหล้า
หัวเห่าล้อมวงกินหลาย
ภาษาภาษาก็มี
ภาษาเทพ เริ่ม
แต่เพื่อนผมเลือกที่จะพูดไปเรื่อย คนเยอะ
อุ้ยร้านลงเยอะร้านลงกว่าที่คิดตอนแรกคิดว่าจะเต็ม
โอเคโอเคโอเค
มีคนมารอเราอยู่แล้วอ่ะ
กินกิน แม่มันบอกว่า ดูดิดูดูรถติดดิ
รถติดเพราะรถรถพวกเราคันเดียว
ทำไมพวกมันถึงไววะ
สรุปมันโตแล้วกี่คน
Yeah good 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 เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้เรา vlog ล่าสุดบาร์บีคิวพลาซ่า อันนี้มาโซกิว
ตอนมไหนมสาม
เออ จบมสามอันนี้จบมหกเรามาโซกิว
ไอ้บิ๊กแม่งแดกแหวดไอ้สัส
รอ
ไอ้บิ๊กแดกแหวดร้อยหนึ่ง
ไหนบิ๊กสั่งมาเหรอ
ไอ้บิ๊กแม่งสั่งแหวด
บิ๊ก
ไอ้บิ๊กแม่งแดกแหวดคนคนที่ อันนี้คือกระเทียม
แต่รอบที่แล้วมาพร้อมบินใช่เหรออันนี้บินไม่มีนะ
เฮ้ยบินบินมาแล้วแม่
เออมึงมึงไปกินกับมันแล้วมึงทำแบบนี้กับมันไหม
โดนเจลทั้งวันเลยแต่ มึงอยู่กับไหนมึงทำงี้ไหมเนี่ย
ทำ
ไม่หมูเกาหลีอ่ะ ไม่หมูเกาหลีวะ
เดี๋ยวหยิบของมา
ได้ได้เดี๋ยวกูเข้าได้
เนื้อล้วน
สิ่งนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย
ถ้ามึงไม่นับวันนี้เราจะไม่ได้ออกจากบ้านกันแล้ว เดี๋ยวก็ต้องรอแค่นี้อยู่เดี๋ยวกูก็ต้องทำงาน เราจะไม่ได้ว่างกันแล้ว
ตับตับ
กูกินเลยกูไม่กิน
โอ้ผักมากรอบกูเว้ย
กินได้หมด
ใส่ได้นะ
โอ้โหลงสองอันด้วย
อันนี้คือต้องแกะก่อน
แกะก่อนสิเห็นพลาสติก ถามเพื่อนเห็นเห็นพลาสติกไหม
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ดีไม่ไม่ร่วง
อันนี้ต้องย่าง
อะไร
ย่างคือเดินใช่ไหมย่าง
เออ เดี๋ยวกูย่างไปอีกรอบ
คือตะเกียบกูไม่สมประกอบอ่ะ
มันนานเกินไปแล้ว
ไปแบบนึงมุมไอ้ไอ้ทำดูมุมนี้เหมือนเหมือนไอ้ตีจ้องกระจกอยู่ มันมองใส่กระจก
แล้วทำไมมันมันมวยวะ
ขายเยอะๆไม่กินหรอกหมูผัดเนี่ยรออยู่เนี่ยรอเชฟทำให้อยู่เนี่ย
โอมากาเสะเนี่ย
แป๊บนึงนะเปลี่ยนกระทะมาไม่ได้ช่วยเลย
โคตรอิ่มอิ่มปะ
ไม่อิ่ม
โอ้ยไอ้เหี้ย
จะตั้งหรือสิ
ยี่สิบเจ็ดบาท
โอเคพอเลย
กิน
อะไร
เรากินน้ำมันขอให้วางอ่ะเราจะกินยี่สิบเจ็ดบาทนะ
ยูโร ยูโร
อันนี้หมดแล้วไปแล้วปะ
ตีเรียกตีเรียก
วางนะ
ตีเรียก
ไม่รู้อ่ะ
อะไรนะฮะ
ว่าจะเป็นไอ้พิซซ่าตก
พิซซ่าออสเตรเลีย พ่อคุณออสเตรเลียเอาเอาเอามามาที่ อ่ารสชาติ
เอ้โมงนะพอกูจะไปละ
ใช่จะไปแล้วมึงรีบบอกเพื่อน
รีบ
อ้าวทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมรีบ
ไปหาอีฟ
แต่กูว่าละ
กี่โมง
เฮ้ยอย่างกู
กี่โมง
ก็จะไปแล้วเนี่ย
โอ้ที่ไหน
ออกพร้อมกันเอิร์ธยังไม่ได้ถ่ายรูปกลุ่มเลย
เฮ้ย
ถ่ายก่อน
ถ่ายแล้ว
ไม่ถ่าย
มึงอิ่มแล้วเหรอ
ฮะเอาแล้ววูบวูบวูบ
เบคอนพันข้าวโพดอ่อน
โอ้โห กลับไป
ไอ้เป็นไหน
ปกติต้องย่างด้วยดิ
โอ้โห ใจดีซะด้วย
อย่าเล่นของกิน
อย่าเล่นของกินครับ
อันนี้คือสัญญาณของความอิ่ม
ไม่ครับจะกินจริง
กินแบบเป็นทางการกินแบบพวก เหมือนพี่ขนน้ำแถวบ้านเลย
เอาไอ้ไอ้ไม่เปลี่ยนเสื้อมาเหรอไอ้
มันดูมันทำหน้าดิเหมือนมันจะเอาตูดกูตลอดเวลาเลย
กูไปจ่ายเงินห้าแล้วเมื่อกี้
จริงไหมเนี่ย
มันใคร
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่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 
มันไม่รู้ด้วย
จ่ายเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่
ประมาณ
ไม่เอาประมาณ
สี่พันสี่
อ๋อพันสี่อ๋อแป๊บนึงอันนี้คือมีส่วนลดเหรอ
พันแปดก็ได้พันแปด
เอาบวกอะไรอีกอะ
บวกอะไรอีก
พันหกอะไรพันหก
พันหก
ไอ้เหี้ย
ตั้งใจอ่ะ
ช่วยกูด้วย
คนน่ากลัวเลยจ๊อบอ่ะ
บุคคลที่อันตรายที่สุดในร้านโอรส
เอาไอ้ไอ้ตัวจริงกลับมาแล้ว
เอ้าเอาไปซื้อทีมมาจริงว่ะ
โอ้ยแดกเถอะ
มันยังไม่กินเลย
ถ้ามันพันเบคอนเนี่ยเบคอนมึงไม่แดกไปวะไอ้ไม่กินทำไมอ่ะ
แค่เนี่ย
ฮะ
อันเนี้ยของอร่อย
อะไร
อยากปรับได้เท่าไหร่อ่ะอันเนี้ย
กินจริงเหรอ
ปรับเออ
เอ้า มันกินได้ปะ
กินได้
กินได้
แล้วไม่กิน
แต่ไม่ใช่ไม่ไหม้แบบนี้
นั่นแหละ
อ้าวอันนี้คือไม่เหรอ
ไม่ไหม้มึง
มึงอะไรมึงมองอะไร
มันกำลังสุกเพื่อน มันใกล้สุกแล้ว
มันดิบอยู่ไหม
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงสุก
ไม่ มันไม่อยู่แล้ว
ไม่แล้ว
ไอ้ ไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวกู อะไรเนี่ย เอ้าเข้าเลย
มึงอย่าป้อนในเสื้อดิไม่เอาดิ
กูไม่เห็นเลยนะ
โอ้ยไอ้บิ๊กเปลี่ยนไปอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยบิ๊ก
เสื้อมันแอคเลย
มึงรักมึงไปขโมยด้วยไอ้มา
ทำงานบริษัทเดียวกันขโมยล่าง
มันลูกขากู ไม่ทำอย่างเงี้ย
เอ้ย
แย่
เอามาแล้วเว้ย
ไปวิบัติระดับหมอลำ โคตรไปพี่ป่ะ
โอ้โห ไม่ได้เคยไออยู่ข้างไม่เอานะเอาไอเอิร์ธ
แม่งแม่งเลือก target ด้วยเฮีย
นั่งกูก็จะทำล้วงเลย
เฮ้ย
โอนที่ใคร
ฮะ
โอนที่ใคร
ไอที่โคน
เร็วๆกูจะไป
เฮ้ยยังไม่ถ่ายรูปกลุ่มเลย
เร็วๆน้อง
ถ่ายรูปกลุ่มเอิร์ธ เออยังไม่ถ่ายรูปเลยเอเอิร์ธรีบมากเลยเนี่ย
ลงที่แทนใช่ไหมใช่
ไม่ไปค่อยไปที่หน้า
โอนให้แทนแล้ว
เฮ้ย
ถ่ายในร้านมากูถ่ายให้
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มีภาระมันมีภาระสุขะเฮียอะไรเนี่ย
ก็ภาพมันหายากอ่ะ
กูไม่คุยแล้ว เราตัวปัญญาอ่อนครับ
เออเอาคุยต่อสิคุยต่อ
ถ้ามีกล้องผมไม่คุยครับ
อ่าอยู่ถ่ายอยู่ถ่าย
โอ้โหกูเชื่อ เดี๋ยวกูเชื่อแล้วเนี่ย
ใช่ป่ะเพื่อน ใช่ไหมคนดู
มึงไม่ไลฟ์สดเลยไหลอ่ะ
เหมือนมันรู้ว่ามีกล้องเลยว่ะ เฮ้ยมันร้อนคือมันร้อน
ซ้ายหรือขวา
ขวา
โอ้โหผิดอีกแล้ว
ซ้ายหรือขวา
ขวา
ซ้าย
เฮ้ยโอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
คิดว่าอะไร ขยาย
ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม
เกี่ยวกับตา
กว่าจะรอ เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
โอ้ย
ไม่ดังไม่ดังนิ่งไว้นิ่งไว้
ยี่สิบห้าบวก
ก่อนจากกัน
ยี่สิบห้าบวก
ฉันมาบอกลา
หนึ่งร้อย
โอเค หารด้วยสามได้ร้อยเท่าไหร่ลูก
เออล้นอยู่เต็ม
ร้อยห้าสิบส่วนสามเท่ากับ
โคตรชิวอ่ะอันนี้โคตรชิวอ่ะ
โอ้เราชิวจังเลยอ่ะเรามีร่มอ่ะ เรามีร่มเราชิวอ่ะ
จะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกัน
เลยตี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 ช่วยช่วยช่วย
รวมทุกข์สุขกันให้
เฮ้ยกูว่ากูไปย้อมผมดีกว่า
ขอขอหน้าแบบเมื่อกี้
จะรอ เท่าวันนี้ กว่าจะมี
ผีกระสือเนี่ยหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วเขาเป็นผีที่เอ่อออกหากินตอนกลางคืน เราไม่เป็นอ่ะ
อยากจะคิด
พวกเรามา
เป็นแค่ฝันความจริงนั้น
เชอรี่แม่ร้องไห้
อะไร
ไปนั่งตรง
พูดอะไรวะเนี่ย
มันบอกว่าไปนั่งตรงนู้นกัน
นั่งตรงนี้กับตรงนู้นมันต่างกันยังไง
เออนั่งตรงนู้นกับตรงนี้ต่างกันยังไง ตรงนั้นลมเย็นกว่า
ตรงนี้ก็ลมเหมือนกัน
ตรงนี้ก็ลมเหมือนกันนะ
ตรงนั้นมีตู้กดน้ำ
ตรงนั้นมีตู้กดน้ำด้วย
ตรงนี้มีสนามบาสนะเว้ย
ตรงนี้มีสนามบาสเลยนะ ตรงนั้นมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วย
ตรงนี้มีเอ่อ ต้นไม้
ตรงนี้มีต้นไม้นะ ตรงนั้นก็มี
มึงมีรั้วนี้ไหม
เออมีรั้วไหม
มีไหม
มีเหมือนกัน
ตรงไหนวะมึงชี้
เค โอ